สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทาย ช่วงเช้าๆวันนี้ก็สิพามาดู บรรยากาศใบไม้ร่วงเห็นไหมสีส้มสีแดงตอนนั้น สีเหลือง ตอนนี้ก็เหลืองอร่ามหลายกว่าเก่า แล้วก็จะร่วงหมดต้นแล้วพี่น้อง สวยงามเนาะ ก็เลยพามาดู พามาเก็บบรรยากาศ สวยอ่ะ อืม ชอบบรรยากาศอย่างนี้พี่น้อง อยู่เมืองอึตบอกเนาะเนี่ย แต่ก่อนก็ชื่อน้อยแฮมแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยน เป็นอึตบอกดูว่า ร่วงเต็มเลย สวยงามจนพี่น้อง นี่ดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้น อยู่ติดบ้านแม่เลยเนาะข้างทางนี่ทางเขาบ้านแม่ กะจี้ก็เลยออกมาเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ก็ร่วงหมดแล้ว กองเยอะแยะเลยเนาะพี่น้องเนาะ สีสวยเนาะด้วย เหลืองอร่าม ข้างทาง ลมมาห่วยห่วย ใบไม้กับปลิวร่น ร่วง เนาะ เยอะแยะเลยพี่น้อง เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อน นี่แหละ เอามาให้ได้ชมกัน สวยเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่เยอรมัน บรรยากาศเย็นๆ เดี๋ยว ตั้งขากล้องก่อนพี่น้อง สวยงามด้วย ลมมา ก็ร่วงหล่นลงมาเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง ชอบอ่ะเนอะ ฝั่งนี้ก็ เห็นไหมมันร่วงมันปลิวมา นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเช้าๆ สวยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ ใบไม้ร่วงหล่นลงมา อันนี้ก็ทางที่จะไปเดิน สาธารณะเนาะ เป็นถนนสาธารณะ คนเดิน ชอบเนาะพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ แฉะแฉะเปียกเปียก งามเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ใบใหญ่ๆเลยอ่ะ สวยด้วยเนาะ เนี่ยพี่น้องดูสิ ใบใหญ่ใบงาม ไปเดี๋ยวจะพาเดินดูสักนิดสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สวยอ่ะพี่น้องที่ชอบอย่างงี้ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดตามหนึ่งเออนี่ เขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะช่อง ยูทูบเบอร์ของกะทิ ร่วงเต็มเลยพี่น้อง เนี่ยสวยอ่ะ ว่า บรรยากาศลมมาวิว ใบไม้ ถึงเวลาเขาก็ร่วงโรยเนาะสีส้ม เนี่ยลมมาแบบนี้ดูอ่ะพี่น้องเอ้ยฟังเสียงลมกับกะทิ มาพามาดูใบไม้ร่วงกับเสียงลม ธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ สวยงาม ฝั่งนี้ก็ยิ่งแต่งาม มารับแสงอาทิตย์ เย็น เย็นระเยือกระเยือก นี่เนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง ดูว่าพี่น้อง ลมพัดใบไม้ปลิดปลิว เป็นทางสาธารณะเนาะพี่น้องคนเขาก็ มาเดินเล่น ช่วงเช้าบรรยากาศดี ช่วงประมาณสิบโมงกว่าๆเนาะ กะทิก็เลยมา ทักทายเก็บภาพสวยๆ ให้ได้ชมกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เอานี่เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ